สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็ มาเจอกันใน ช่วง เย็นๆนะครับ ส่วนท่านใดที่ มาเจอผมช่วงไหนก็ <laughs> ก็แล้วแต่นะครับ พอดีลงคลิป ในช่วงเย็นนะฮะ พอดีถ่ายคลิปในช่วงเย็นก็ เลยบอกว่าสวัสดีในช่วงเย็นนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็ พา มาทำครับ ชวนทำโจ๊กครับ ทำโจ๊กง่ายๆจาก ข้าวที่เราเหลือ เอาเข้าตู้เย็นไว้แล้วก็เอาออกมาทำครับ ก่อนอื่นก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ให้ ข้าวที่เป็นเมือกอยู่นะครับ น้ำที่ไอเป็นเมือกเนี่ยอยู่ก็เราก็ เอาเฉพาะข้าวที่มัน พอที่จะทำได้ครับ แล้วเสร็จแล้วก็มาลวกน้ำแล้วก็เอามาปั่นนะครับ ก็ปั่นพอให้มัน ละเอียดพอเราก็แล้วแต่ชอบนะ บางคนก็ ชอบละเอียดมากก็ ละเอียดได้เท่าที่จะละเอียดได้นะ ท่านใดที่ชอบพอประมาณก็ไม่ว่ากันนะ ผมก็ปั่นไปเครื่องปั่นก็ประมาณนี้ฮะ บานๆนะฮะ เสร็จแล้วก็ประมาณนี้ฮะผมก็มีไอ้ส่วนที่มัน พอได้เคี้ยวบ้างก็แล้วกันนะฮะ อย่าปั่นเยอะเดี๋ยวเครื่อง ปั่น พังฮะ <laughs> ก็เป็นความครัวบ้านๆครับโอ้ยโทษทีฮะ หลงเศร้า <laughs> อะไรคือหลงเศร้า ภาษาบ้านผมนะฮะอ่า เดี๋ยวทำไก่น้ำครับทำไก่น้ำไก่ดาวน้ำ ทานกันครับ โพสเอกหรือเปล่าครับ อาจจะออกเสียงถูกไหม ล้างน้ำสักหน่อยครับสำหรับผักนี่ก็ สำคัญนะช่วงนี้ เห็นผักงามๆนี่ไม่รู้ว่าเป็นผักที่ มีสารพิษหรือเปล่าครับก็ล้าง มาหั่นนะ หั่นก็ไม่รู้ว่าจะใช้หมดไหม <laughs> ตอนนี้ว่าวันนี้ก็ใช้ไปประมาณหอมสองต้นนะฮะ หอมสองต้นแล้วก็ผักชีต้นหนึ่งฮะ หั่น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 แล้วก็หั่นหั่นหั่นซอยซอยซอยแล้วก็ซอยซอยซอยนะ ซึ่งเป็นอ่าสิ่งที่ผมชอบ <laughs> อ่า เสร็จเรียบร้อยก็นี่นะฮะอืมรู้สึกหิวละ เออตอนนี้ท้องผมร้องแล้วเนี่ยเออ ก็เอาลงไปคนๆให้เข้านะแล้วก็เดี๋ยว รอให้น้ำเดือดแล้วก็ให้ อ่าน้ำระเหยไปนิดหน่อยเหลือเฉพาะไอ้ ข้าวผสมน้ำพอ พอที่จะทานได้ฮะ แล้วก็ออกมาเป็นเนี่ยโจ๊กจ่าเออไม่ใช่ครับโจ๊กผมนี่แหละครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ